สวัสดีครับ วันนี้ผมเอ็มจากเพจ Condo Insight นะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกชาวแฟนเพจทุกคนนะครับว่าในวันที่ สิบ กันยายนนี้นะครับ ทาง เอส ซี Asset นะครับจะมีงานใหญ่ประจำปีนะครับผม ซึ่งก็คืองาน Friends and Family Sale สองพันยี่สิบ กับโปรเพื่อนรักนะครับผม ที่ทาง เอส ซี Asset นะครับจะเปิดให้ลูกบ้านชวนเพื่อนมาจองห้องราคาดีผ่านแอปพลิเคชันรู้ใจนะครับ โดยทาง เอส ซี Asset นะครับจะมีการนำ ห้า โครงการคุณภาพนะครับ ทั้งโครงการ saladaeng one ทเวนตี้ Chidlom Beatniq Sukhumvit สามสิบสอง Centric Ratchayothin และ Chambers On Nut Station นะครับ ซึ่งห้องโปรโมชั่นนะครับจะมีเพียงแค่ สิบเก้า ยูนิตเท่านั้นที่จะมาทำราคาพิเศษกันนะครับ ในวันที่ สิบ กันยายนนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง เพียงแค่ เก้าสิบ นาทีนี้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Sky Lounge ของโครงการศาลาแดงวันกันนะครับผมสำหรับโครงการศาลาแดงวันนะครับจะเป็นโครงการระดับ Super Luxury นะครับและเป็นหนึ่งใน Limited Collection condominium จากทาง เอส ซี Asset นะครับผมโดยโครงการศาลาแดงวันนะครับจะตั้งอยู่ในทำเล Prime Location เลยนะครับใกล้สวนลุมพินีเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเท่านั้น และยังเป็นโครงการ Super Luxury ที่เป็น Freehold เพียงหนึ่งเดียวในย่าน Central ลุมพินีด้วยนะครับซึ่งในอนาคตนะครับก็จะมีโปรเจกต์ One Bangkok นะครับซึ่งเป็นเมกะโปรเจกต์ของทางกลุ่ม Frasers นะครับมีมูลค่าการลงทุนสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท และยังมีโปรเจกต์ในส่วนของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับของทางกลุ่มดุสิตและทางกลุ่มเซ็นทรัลนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าทำเลศาลาแดงนะครับจะเป็นทำเลที่ตอนนี้ก็มีคุณค่านะครับและอนาคตก็จะยิ่งมีคุณค่าเพิ่มขึ้นขึ้นไปอีกครับผม นอกจากห้องพักนะครับที่จะได้เป็นเจ้าของวิวสวนลุมที่สวยงามแล้วนะครับในส่วนของส่วนกลางนะครับที่เป็นไฮไลท์ของโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็น Sky Lounge ฟิตเนสหรือในส่วนของตัวสระว่ายน้ำนะครับก็ยังได้เห็นวิวสวนลุมพินีอย่างตระการตาทีเดียวครับผมและการที่โครงการนะครับตั้งอยู่ใกล้สวนลุมพินีนะครับก็ยังเหมาะกับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะครับท่ามกลางธรรมชาติ อย่างผมเองนะครับก็ได้มีโอกาสไปวิ่งสวนลุมอยู่บ่อยๆนะครับเรียกได้ว่าใช้เวลาเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นก็ถึงสวนลุมแล้ว และนอกจากในส่วนของทำเลและ Product ที่ดีมากๆแล้วนะครับทางโครงการก็ยังดีในส่วนของตัว Service เช่นเดียวกัน โดยโครงการศาลาแดงวันนะครับยังเตรียม service ระดับ ห้า ดาวนะครับจากทีม พี เอ หรือ Personal Assistant นะครับที่จะคอยดูแลลูกบ้านทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหารนะครับหรือจะเป็นในส่วนของการนัดคิวทำผมทำเล็บให้กับคุณสาวๆหรือการบริการในส่วนของตัว butler หรือเรียกรถนะครับก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านได้อย่างทั่วถึงเลยทีเดียวครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมห้องจริงที่ทางโครงการนะครับจะนำมาทำราคาพิเศษกันนะครับ โดยห้องที่ผมอยู่นะครับจะเป็น สอง ห้องนอน duplex บนชั้น ยี่สิบเจ็ด นะครับขนาด หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเมตร โดยห้องนี้นะครับจะมีความพิเศษคือบนชั้น ยี่สิบเจ็ด นะครับจะเป็นชั้นที่เรียกว่า Exclusive Floor เลยนะครับเพราะมีเพียงแค่ สี่ ยูนิตเท่านั้นนะครับในชั้นนี้ โดยห้องนี้นะครับจะมีจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทางโครงการนะครับเขาออกแบบมาให้มีฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ยังเป็นห้องที่เราจะได้ห้องแบบ สอง ชั้นเลยนะครับผมทำให้ความรู้สึกครับเหมือนเราได้อยู่บ้านใจกลางเมืองสาทรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ take view เมืองของทางฝั่งตึกมหานครที่อยู่ด้านหลังนะครับ และในส่วนของตัวทางวิวสวนลุมก็ได้นะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับฟังก์ชันของห้องนี้นะครับด้วยความที่เขาออกแบบเป็นห้องหน้ากว้างนะครับคุณผู้ชมทำให้ตัว layout หรือ space ในการ ออกแบบนะครับหรือในการวางเนี่ยเรียกได้ว่าวางได้อย่างลงตัวมากทีเดียวครับผมและอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับด้วยความที่ทางโครงการนะครับใส่ใจการออกแบบมากๆนะครับเขาจะมีห้องน้ำของ สอง ห้องนอนเนี่ยให้ถึง สาม ห้องเลยนะครับโดยห้องน้ำชั้นล่างที่เราเห็นอยู่นะครับจะเป็นห้องน้ำสำหรับรับแขกนะครับเป็น powder room ครับผมซึ่งสำหรับชั้นสองนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่บนพื้นที่ชั้น สอง ของห้อง duplex แล้วนะครับสำหรับชั้นนี้นะครับหลักๆเลยเขาจะแบ่งเป็นฟังก์ชันสำหรับพักอาศัยอย่างแท้จริงเลยนะครับคือจะมีห้องนอนทั้งหมด สอง ห้องนะครับโดยห้องนอนเล็กนะครับก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับและก็ไฮไลท์ของห้องนี้เลยก็คือในส่วนของตัวห้อง Master Bedroom นะครับโดยห้อง Master Bedroom นะครับจะได้ห้องน้ำในตัวนะครับคุณผู้ชมและด้วยความที่ห้องนี้นะครับเป็นห้องมุมของโครงการนะทำให้ในห้องน้ำอะครับจะได้กระจกบานใหญ่อยู่ในห้องน้ำเลยทีเดียว เราสามารถที่จะอาบน้ำพร้อมกับ take view สวนลุมได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับสำหรับห้องนี้นะครับทางโครงการเขาจะขายแบบ fully furnished เลยนะครับพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย และราคานะครับต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยทีเดียวครับจากราคาปกติ สี่สิบสอง ล้านนะครับสำหรับในวันงานนะครับจะเหลือเพียงแค่ สามสิบสามจุดเก้า ล้านเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าลดไปสูงสุดถึง แปด ล้านเลยทีเดียวครับผม สำหรับอีกห้องนะครับที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับผมจะเป็นหนึ่งห้องนอนนะครับขนาด ห้าสิบ ตารางเมตร ซึ่งเป็นขนาดเริ่มต้นของโครงการเลย โดยห้องนี้นะครับจะอยู่ที่ชั้น แปด นะครับเป็นห้องตำแหน่ง ศูนย์ห้า โดยจุดเด่นของห้องนี้เนี่ยก็คือด้วยตัวห้องครับมันหันไปทางทิศเหนือทำให้ห้องนะครับมันจะไม่ร้อนนะครับและอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือในส่วนตัวผนังห้องนะครับจะไม่ติดกับห้องอื่นๆ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งห้องนอนที่เป็นส่วนตัวมากจริงๆครับและภายในห้องนะครับผมต้องบอกว่าโครงการนะครับจะขายแบบ fully fitted คือจะให้ในส่วนของตัว pantry ในส่วนตัว fitted ครัวนะครับแล้วก็ห้องน้ำหรือในในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้าเขาก็ให้มานะครับ โดยฟังก์ชันของห้องนี้นะครับจะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนมากๆเลยทีเดียวครับได้ทั้งฟังก์ชันครัวเปิด และก็ห้องนั่งเล่นและห้องนอนนะครับก็จะถูกแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอย่างลงตัวทีเดียวครับโดยห้องนี้นะครับต้องบอกว่าราคาปกตินะครับโครงการขายอยู่ที่ สิบสามจุดสองห้า ล้านบาทนะครับแต่วันนี้นะครับโครงการทำราคาพิเศษลดเหลือเพียงแค่ สิบจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นครับผมเรียกได้ว่าราคาดีมากๆเลยทีเดียวครับ อย่าลืมนะครับกับงาน Friends and Family Sale สองพันยี่สิบ กับโปรเพื่อนรัก เตรียมชวนเพื่อนมาจองคอนโดพร้อมอยู่คุณภาพของทาง เอส ซี Asset กันในวันพฤหัสที่ สิบ กันยายนนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งเท่านั้นนะครับผม ทางแอปพลิเคชันรู้ใจ สำหรับใครที่มีคำถามสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถ contact มาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี แอสเสท ดอท คอม หรือโทร หนึ่งเจ็ดสี่เก้า ได้เลยนะครับ วันนี้ผมเอ็มขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ